พร้อมนะครับ เดี๋ยวจะลองหมุน flywheel เลยนะครับ อุ้ยยา ปิดวาล์วลมไว้ครับ โคตรแรง ก็อย่างที่บอกแหละครับ ตัวนี้เป็นตัวทำให้เครื่องหมุนเร็วหมุนช้านะครับ ปิดอีกนะครับ
ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ ลื้อได้ซ่อมไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนี่ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ โปรเจกต์นี้คือเครื่องนะครับ ผมอยากจะลองทำเครื่องยนต์ที่มันใช้ลม หรือว่าเครื่องยนต์ไอน้ำไอไอน้ำเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้แล้วครับเพราะยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวจะลองเป็นถังลมก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแปลงหัวนะครับ ใส่ลมเข้าไป แล้วก็แปลงตัวอ่าเจ้าเขาเรียกอ่า flywheel เหรอ ก็คือจะทำองศา flywheel ให้เหมือนแคมป์ครับ คอยเปิดปิดจังหวะลม โดยการใช้ไอตัวปืนฉีดลมมาครับ ไปเดี๋ยวเราไปแปลงกันเลยครับ เอาละครับ อย่างแรกที่เราจะใช้เราก็ต้องใช้เป็นเครื่องนะครับ เครื่องตัดหญ้าทั่วไปเนี่ยแหละครับ ผมเองก็มา milling ตรงนี้ออกนะครับ ถ้า milling ด้านนี้ออกเท่ากับว่าแข้งจะเหลือแค่นี้เองนะ <laughs> ทำเป็นเครื่องบินบังคับได้ เหลือแค่นี้ ช่วงตับมันนะครับ เล็กมากนะครับ เราก็จะวัดเกลียวมันในรูหัวเทียนเนี่ยมันเกลียวเท่าไหร่นะครับ วัดอย่างนี้ก็จะมองไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะใช้หัวเทียนของเขาแล้วนะครับ หัวเทียนเขาก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ แล้วเราก็ใช้หวีวัดเกลียวเนี่ยวัดเลยครับ หาเบอร์ที่มันสนิทที่สุดนะครับ เห็นไหม อันนี้จะเป็นเกลียวเบอร์เกลียว หนึ่งจุดสองห้า เห็นไหมครับ มันจะสนิทมาก เกลียว หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ไป เมื่อเรารู้เกลียวแล้วเราก็ไปกลึงเกลียวกันเลยครับ ไปครับ เราต้องใช้แป๊บกลึงนะ เอ๊ะ ตัวนี้มันกี่มิลวะ ตัวนี้มัน สิบสามมิลนะครับ ใช่ไหม สิบสี่มิลนะครับ เกลียวมัน สิบสี่มิลนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปกลึงเกลียวกันเลยครับ ไปครับ เอาละครับ ตรงนี้ผมก็จับเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหล็กตัวนี้จะอยู่ประมาณนะครับ เหล็กตัวนี้จะอยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบ สิบหก มิล เราต้องกลึงทิ้ง สอง มิลนะครับโอเค ใช้ได้ เอาละครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาเกลียวเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ นะครับ ใส่เข้าไปในนี้ปุ๊บ พอไขไขเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะเชื่อมตรงหลังนี้นะครับ อาจจะต้องเอาออกไปเชื่อมก่อนนะครับ ผมยังไม่ไขเข้าไปนะ อาจจะเชื่อมตรงด้านหลังนี้ก่อนนะครับ เชื่อมเพื่อต่อสายลมนะครับ หรือว่าอาจจะซื้อสำเร็จรูปมาเลย หรือยังไง เดี๋ยวดูกันดูก่อนอีกทีนะครับ ถ้ามีสำเร็จรูปเราก็ไม่ต้องมานั่งเชื่อมให้เสียเวลา ก็อาจจะซื้อสำเร็จรูปมาเลยนะครับ หลังจากนั้นเอา ไอตัวเหล็กที่เราปาดหน้าเสร็จเนี่ยนะ เอามาใส่เลยครับ ไอตรงนี้ก็คือจังหวะลูกขึ้นสุดนะครับ ที่ผมขีดก็ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วก็เหล็กที่เรากลึงเสร็จแล้ว เราก็มาตัดครึ่ง นะครับ มาตัดครึ่งก็จะได้หน้าตาประมาณนี้แล้วฮะ แหกออกนะครับ ก็จะวางครอบลงไปในลักษณะนี้เลยนะครับ แม่แจ๋ว เดี๋ยวเราจะเชื่อมติดตรงนี้เลยนะ มันเป็นมีเนียมครับ เชื่อมเลยครับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเชื่อมไม่ติด มีคราบน้ำมันหรืออะไร มันเป็นอะไรกันแน่ เพราะอะไรวะ หรือว่ามันมีแม่เหล็กวะ ต้องเอาแม่เหล็กออกปะ ไปลองด้านนี้ดิ โอ้โห แม่เหล็กแข็งแรงมากเลย ชัดเลย มีแม่เหล็กอยู่ เอาละครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เห็นไหม แหมแจ๋ว อันนี้เชื่อมอลูมิเนียมมานะ ไปเดี๋ยวเราไปใส่เครื่องกันเลยครับไปครับ นี่เครื่องมีน็อตคาอยู่นะครับ ใส่เข้าไปดูริมให้มันตรงด้วยนะ เพราะว่าเราดูจังหวะจังหวะลูกขึ้นสุดลงสุดไว้แล้วนะครับ แล้วไขน็อตเข้าไปครับ แหมไม่ค่อยจะถูกใจป่าแล้ว มีคนเปิดเพลงนะครับ <laughs> ตอนตอนป่ายังไม่ทำคลิปก็ไม่มีเพลงนะครับพอป่าทำคลิปปุ๊บเพลงดังพรวดกันเลยป่าตกใจสุดตัวเลยครับป่า <laughs> อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อย่างที่สองนะครับเราจะใช้เป็นอ่าปืนปืนฉีดลมแหละทั่วไปนะครับอันละเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็มาเชื่อมเชื่อมใส่ลูกล้อตรงนี้นะครับเห็นไหม ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นเป็นลูกล้อเรามาเชื่อมทองเหลืองนะใส่เข้าไปเดี๋ยวเราจะวางใส่ใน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 ท่านี้ครับในแนวนี้ลักษณะนี้นะครับตรงนี้จะถามว่าใส่ยางไว้เพื่ออะไรมันชอบเด้งเกินออกไปเห็นไหม ก็เลยเออใส่ยางเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวรัดหน่อยแล้วกันเอาเอาเอาสกอตสกอตเทปรัดไว้ครับอันนี้ก็เป็นผ้าเทปของเรานะครับ เฮ้ยต้องถอดไอ้นี้ออกหรือเปล่าน็อต ไม่งั้นรัดไม่ได้นะรัดไม่อยู่นะต้องต้องไขน็อตออกนะครับ เอาละ ตรงนี้เราตับเกลียวไปหมดเลยนะเราทำเกลียวไว้นะข้างในเนี่ย ด้านในเนี่ยเป็นเกลียวหมดเลยนะครับต้องไขยาวเลย จริงๆแล้วเดิมทีของเดิมมันไม่มีเกลียวนะ ในรูนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในรูนี้ ไม่รู้ในกล้องจะโฟกัสเห็นไหม ในรูนี้ครับในรูนี้นั่นแหละเป็นเกลียวหมดเลยครับมาตั้งองศาครับแปะลงไป ท่านี้ เอาละ ใยสับปะรดนี่เป็นผ้าเทปที่ แน่นมากนะครับ เอาละแน่นแล้วครับ ตอนนี้เราจะได้ลักษณะประมาณนี้แล้วนะครับเห็นไหม อันนี้ก็เป็นลักษณะของเครื่องแล้วนะครับที่จะใช้ลมนะครับหลังจากนั้น เราจะใช้ตัวนี้เขาเรียก วาล์วลมหรือตัวที่เราต่อช่องหัวเทียนนะตอนแรกเราไปกลึงไว้แล้วใช่ไหมแล้ว เราดูแล้วเออกลึงแล้วมันมันต้องมานั่งเชื่อมอีกเพราะว่ารูมันใหญ่เกินเราเจาะไว้แปด แปดมิลแปดมิลหรือเก้ามิล แปดจุดแปด มันใหญ่ไปนะครับก็เลยเออไปซื้อหัวสำเร็จรูปมายี่สิบบาทเองเนี่ยอย่างเงี้ยทองเหลืองเห็นไหมครับเห็นไหมครับว่ามันเป็นทองเหลืองมันสำเร็จรูปมันดีฝ่า มันมันไม่ต้องมานั่งเชื่อมครับผมขี้เกียจเชื่อมก็เลยเออเอานี่ดีฝ่าไว้แล้วในบ้านมีอยู่แล้วซื้อมายี่สิบบาทตอนนู้นนานแล้วแล้วก็ไขเข้าไปเลยครับ สรุปเอาอันนี้ดีกว่านะ ไขเข้าไปครับ ถามว่าทำไมต้องใส่วาล์วแยกล่ะอ้าว สงสัยใช่ไหมครับทำไมต้องใส่วาล์วแยก คือว่า ไอ้วาล์วตัวเนี้ยไอ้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 วาล์วสองตัวเนี้ยนะครับเมื่อลมเข้ามาในปริมาณที่มากๆนะครับ เราคลายวาล์วตัวนี้มันก็จะกลายเป็นเร่งเครื่องเบาเครื่องเมื่อเราคลายลมตรงนี้ลมจะทิ้งเยอะใช่ไหม มันก็ทำให้มีลมเข้ามาหมุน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 ลูกสูบเนี่ยน้อยลงใช่ไหมครับพอมีลมหมุนลูกสูบน้อยลง เครื่องมันก็จะเบาลงนะครับแต่ถ้าเราปิดหมดเลยลมก็จะแรงขึ้นนะครับมาต่อสายเลยครับ โอเคประมาณนี้ แม่แจ๋ว นี่จะต่อไอ้นี่เป็นเครื่องยนต์ไอน้ำเลยเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะหน้าตาประมาณนี้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้วแม่แจ๋ว อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสายลมนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นเราจะใช้เป็นสายลมครับ copper แบบนี้ต่อกับเครื่องยนต์ใช้ได้เลยนะครับมาดูวิธีการใส่กันครับ โชว์ตั้งให้ แล้วบีบปากกาไว้ครับ ผมจะใช้จับกับปากกานะ แจ๋วเลยเห็นไหม หลักการเขาก็ไม่มีอะไรครับเมื่อลูกลูกกลิ้งเนี่ยกลิ้งมามาถึงมาถึงไอ้เจ้าตัวตัวนี้นะครับ มันก็จะเปิดลมเป็นจังหวะนะครับเหมือนแคมป์มาแหละเหมือนเฟืองแคมป์ที่เราใช้งานกันนี่แหละครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษวิเศษวิโสเลย รัดอย่างนี้แล้วกัน ไอ้ยาลมซึมตลอด บุ๊บ แต่คือมันจะคล่องมากเลยนะแค่หมุนทีเดียวมันชึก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 มันจะติดเลยแหละ เห็นไหม ประมาณนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะต่อ copper ลมเข้าไปเลยนะครับ เอาละ พร้อมนะครับเดี๋ยวจะลองหมุน flywheel เลยนะครับอุ้ยยา ปิดวาล์วลมไว้ครับ โคตรแรง ก็อย่างที่บอกแล้วครับตัวนี้เป็นตัวทำให้เครื่องหมุนเร็วหมุนช้านะครับ ปิดอีกนะครับ เอา เดี๋ยว ทำไมไฟวินกูเป็นอย่างนั้นล่ะ มันไม่ข้ามรอบอ่ะนะ เละเลยดูดิ เอาละครับหลังจากที่ไอ้นี่มันเบี้ยวมันไม่แข็งแรงเราก็เชื่อมมีเนียมแบบรีบๆเลยนะครับ เปิดวาล์วครับ เอาแค่นี้พอ เอาละทีนี้มึงแรงแน่ ตัวไอ้นี่มันหลุดนะ สายลมหลุด สายลมหลุด เอาสตาร์ทใหม่ครับ เวลาจะเร่งเครื่องนะครับ แล้วแต่ครับว่าลมมันจะแรงขนาดไหนนะครับ อันนี้คือเดินเบา เวลาจะดับให้ดับตรงนี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเอาลูกโป่งลูกโป่งที่เราใช้เป่าๆกันเนี่ยเนี่ยลูกโป่งแบบนี้ครับ ลูกโป่งแบบนี้เดี๋ยวเราจะลองใส่เข้าไปบ้างนะครับมันจะเป็นยังไง พร้อมนะครับ หนึ่งสอง ไปลม โอ้ยลมโคตรแรง เวลาเร่งเครื่องก็เหมือนเดิมครับ เวลาจะดับเครื่องก็ อ่ะ นะดับแล้วเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมถ้าหากคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับ